สาวเกาหลีคนนี้เธอได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยกับเพื่อนของเธอ เพราะเธอนั้นอยากจะมาที่ประเทศไทย เพื่อมาสัมผัสกับวัฒนธรรม วิถีชีวิตของผู้คนในประเทศไทย โดยก่อนที่เธอจะเดินทางมาที่นี่ เธอได้หาข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไทยมาว่า ประเทศไทยนั้นน่าอยู่ และผู้คนก็เป็นมิตร ซึ่งแตกต่างจากที่เกาหลีของเธอโดยสิ้นเชิง โดยในคลิปวิดีโอนี้ เธอจะพูดถึงประเทศไทยว่าอย่างไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยค่ะ เปิดคลิปมานะคะ พวกเธอทั้งสองคนก็ได้เดินทางมาถึงที่ประเทศไทยแล้ว และตอนนี้พวกเธอก็ได้มานั่งอยู่บนรถ และกำลังเดินทางไปหาที่พักเพื่อที่จะพักผ่อน ต่อมาพวกเธอก็ได้มาถึงที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่ง พอพวกเธอเดินเข้าไปภายในแล้ว พวกเธอก็ได้เข้าไปเช็คอิน และได้เข้าไปนอนสองชั่วโมง ต่อมาพวกเธอก็ได้ออกมาข้างนอก และได้ออกมานั่งที่โต๊ะ เพื่อมาพับดอกบัว พอพับดอกบัวเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้มาทานอาหารเช้า พวกเธอบอกว่าอาหารที่โรงแรมนี้อร่อยมาก ในเวลาต่อมาหลังจากที่พวกเธอทานอาหารกันเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้ไปนั่งบนรถแท็กซี่ เดินทางกันมาที่วัดอรุณ พอมาถึงแล้ว พวกเธอก็ได้เข้าไปหาร้านเช่าชุดไทย เพราะว่าพวกเธอนั้นอยากจะลองใส่ชุดไทยแบบโบราณเข้าวัดดู พอพวกเธอแต่งตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเธอก็ได้เข้าไปภายในวัดอรุณ จากนั้นเธอก็บอกว่าวัดอรุณสวยมาก ที่นี่มีการตกแต่งที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วฉันยังเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวมากมายที่ใส่ชุดไทยแบบโบราณ และพวกเขาก็สวยหล่อกันมากๆ พอพวกเธอเที่ยวชมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเธอก็ได้เดินทางกลับ พอพวกเธอกลับมาแล้ว พวกเธอก็ได้มาเที่ยวชมต่อที่วัดโพ พอพวกเธอเข้ามาภายในวัดโพ เธอก็ได้เห็นการตกแต่งและประติมากรรมของวัดโพ เธอบอกว่าที่วัดนี้มีการตกแต่งด้วยสีทอง และสีเงินเป็นจำนวนมาก มันทำให้วัดดูเปล่งประกาย และก็สวยมากๆ แถมที่นี่คนก็มาเที่ยวกันเยอะจริงๆ พอเที่ยวชมเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินทางมาที่พระบรมมหาราชวังเป็นที่สุดท้าย พอพวกเธอเดินออกมาข้างนอกแล้ว พวกเธอก็ได้พากันมาเที่ยวร้านขายดอกไม้ ก่อนที่จะไปคาเฟ่แห่งหนึ่ง เพื่อที่ไปสั่งเครื่องดื่ม ในเวลาต่อมา พอตกเย็นแล้ว พวกเธอก็ได้เดินทางมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพื่อมากินอาหารเย็น พอพวกเธอเข้ามาภายในร้าน พวกเธอก็ได้สั่งอาหารมากิน และก็ชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินที่แม่น้ำเจ้าพระยา พอทานอาหารกันเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้มานั่งรถตุกๆ และได้พากันเดินทางไปที่ถนนข้าวสาร พอมาถึง พวกเธอก็ได้เข้าไปที่ร้านเพ้นเฮนน่า เธอบอกว่าที่ฉันมาที่ร้านนี้ เพราะว่าเพื่อนของฉันพามา ฉันเลยต้องได้มาเพ้นกับเธอ พอเพ้นเสร็จแล้ว เธอก็บอกว่ามันสวยมากๆ จากนั้นพวกเธอจึงได้พากันเที่ยวชมที่ถนนข้าวสารกันต่อ จนไปเจอกับร้านผัดไทย เมื่อพวกเธอเห็นผัดไทย พวกเธอก็เลยซื้อมาคนละหนึ่งกล่อง ต่อมาพวกเธอก็ได้มาเจอกับร้านขายสัตว์เลี้ยง พอพวกเธอเดินเข้ามา และได้เห็นกับเหล่าสัตว์เลี้ยง พวกเธอก็ได้มาถ่ายรูปกับ sugar glider พวกเธอบอกว่ามันน่ารักมากๆ พอถ่ายรูปเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้เดินทางกันมาเรื่อยๆ และมาเจอกับร้านขายผลไม้ พอพวกเธอเห็นกับผลไม้ พวกเธอก็ได้มาซื้อ หลังจากนั้นพวกเธอจึงได้เดินทางกลับไปที่ห้องพัก ในวันต่อมา พวกเธอก็ได้ตื่นมาตั้งแต่เช้า และได้ลงมากินอาหารเช้ากันที่โรงแรม ก่อนจะนั่งรถแท็กซี่ออกเดินทางไปหาที่พักใหม่ พอพวกเธอเดินทางมาถึงแล้ว พวกเธอก็ได้เข้าไปเช็คอิน และได้เข้าห้อง พอเข้ามาภายในห้องแล้ว พวกเธอก็บอกว่าห้องของเราดูดีมาก และวิวก็สวยมากด้วย เราสามารถมองเห็นสระว่ายน้ำได้จากตรงนี้เลย หลังจากนั้นพวกเธอก็ได้เดินทางมาที่สวนลุมพินี และได้เห็นกับมังกรโคโมโด พวกเธอบอกว่าที่สวนลุมพินีมีมังกรโคโมโดอยู่กันเยอะมากๆ พอพวกเธอเดินเที่ยวเล่นที่สวนลุมพินีเสร็จแล้ว พวกเธอจึงได้เดินทางกลับไปที่โรงแรม พอพวกเธอกลับมาถึง พวกเธอก็ได้มาว่ายน้ำก่อนที่จะขึ้นห้องไปแต่งตัว พอแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเธอก็ได้ออกเดินทางไปที่ร้านสปาแห่งหนึ่ง ต่อมาหลังจากที่พวกเธอได้ใช้บริการเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้พากันมาที่ไอคอนสยาม พอพวกเธอเดินเข้ามาภายในห้าง พวกเธอก็ได้เข้าไปเดินดูอาหาร และก็ได้ซื้อมาหลายอย่างก่อนที่จะนำไปนั่งกินกันที่โต๊ะกันอย่างอร็ดอร่อย ในเวลาต่อมา พวกเธอก็ได้พากันมานั่งเรือ เพื่อทานอาหารค่ำและล่องเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยา พอพวกเธอขึ้นมาบนเรือแล้ว พวกเธอก็ได้มากินอาหาร หลังจากนั้น พวกเธอจึงได้ขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้าของเรือ เพื่อไปเที่ยวชมบรรยากาศปาร์ตี้สังสรรค์และร้องเพลงกันอย่างสนุกสนาน กับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ หลังจากที่พวกเธอล่องเรือกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเธอก็ได้เดินทางกลับไปที่โรงแรมของเธอ และเรื่องราวของพวกเธอในวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะคะ หากคลิปวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ